ZTV
รายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ZTV.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตเรื่องราวแซ่บๆกับเอ๊ะและ ZTV กันแล้วค่ะ เริ่มต้นแซ่ช่วงแรกกับ Z Travel ในวันนี้ หนุ่มแอมเขาจะพาเราไปเสพงานศิลป์กันที่นิทรรศการ Van Gogh Alive Bangkok ที่ไอคอนสยาม ตามเขาไปแซ่กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วนะฮะ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะขับรถมาเที่ยว แต่ว่าเป็นในกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ที่กรุงเทพนั้นเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าที่อยากจะพามาที่นี่เนี่ยนะครับใครที่ชอบงานอาร์ตห้ามพลาดครับ ตามผมมาครับ ถึงแล้วฮะคุณผู้ชมครับ ที่นี่แหละครับไอคอนสยามนะครับกับงานโชว์ผลงานความเป็นอาร์ตหรือว่าศิลปะที่เขาบอกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลยนะครับ นี่เลย Van Gogh Alive ครับผม ด้านในจะเป็นยังไงความอาร์ตเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ ที่เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 4 โซนนะฮะคุณผู้ชมครับ แต่ละโซนเนี่ยจะมีความสัมพันธ์ต่อเนื่องกันไปนะฮะโซนแรกเลยครับเป็นเรื่องราวของแวนโกะทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงผลงานภาพเขียนต่างๆนะครับเขาก็จะมีบรรยายเอาไว้ด้วยนะครับ ว่าแต่ละผลงานนั้นเนี่ยมีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับนี่ฮะจากภาพวาดที่ได้รับความนิยมมากนะครับ ภาพนี้ของแวนโกะครับเขาได้ทำเป็น 3D ให้เราเข้าไปถ่ายรูปได้ด้วยครับนี่ฮะ โอ้โหแบบห้องนี้ว้าวมากฮะ ดูดิฮะแบบโอ้โหอลังการมากฮะมีทุกมิติเลยครับดูฮะรูปรสกลิ่นเสียงมีครบเลยนะครับทำให้การเสพงานศิลปะของเราเนี่ยไปอีกแบบหนึ่งรู้สึกแบบมีความ modern ขึ้นนะครับแล้วก็เข้าถึงผลงานได้ง่ายมากขึ้นด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เนรมิตขึ้นมาจากภาพเขียนของแวนโกะนี่แหละเอามาทำเป็นเรื่องราวเกิดขึ้นลักษณะแบบนี้มีหลากหลายภาพที่มีชื่อเสียงนะครับเขาก็ดึงจุดเด่นแล้วก็เอามาทำครับ อันนี้นะครับเป็นการเนรมิตภาพที่ชื่อว่า Sunflower ขึ้นมาให้เป็นห้องนี้แหละครับในนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนทุ่งทานตะวันนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นด้วยนะฮะกลิ่นแบบหอมๆฮะ ใครที่ชื่นชอบแวนโกะนะครับเข้ามาในห้องนี้จะชอบแน่นอนครับเพราะว่าแวนโกะเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบเขียนจดหมายหาน้องชายของเขามากๆเลยนะครับก็จำลองออกมาเรื่องราวต่างๆอยู่ในห้องนี้ครับ ห้องนี้ฮะฝึกการเป็นศิลปินน้อยๆสำหรับใครที่อาจจะแบบว่าวาดรูปยังไม่ค่อยเป็นนะฮะเราก็วาดตามจอด้านบนเลยครับ โซนที่3นะครับท้ายๆเลยเนี่ยก็มีหลายโซนเหมือนกันนะยิบย่อยเข้าไปอีกครับมุมนู้นจะไปนั่งวาดรูปเป็นดออิ่งสีน้ำมันเลยก็ได้นะครับส่วนตรงนี้ครับเบื่อๆนะครับแวะนั่งคาเฟ่จิบกาแฟก็ได้และก็ตรงนู้นครับทันสมัยเลยเขาทำเป็น AI ไว้ด้วยนะครับ ผมว่าสนุกดีนะคือเรานั่งอยู่ตรงนี้ไหมฮะแล้วเราก็ถ่ายรูปปุ๊บรูปเราก็จะไปขึ้นเป็นภาพแบบอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มีแบบเหมือนคนกำลังวาดแล้วด้วย และโซนสุดท้ายครับเกี่ยวกับช้อปปิ้งเรื่องของศิลปะล้วนๆเลยครับอาจจะดูภาพเขียนแล้วเกิดแรงบันดาลใจอยากจะซื้ออุปกรณ์พวกนี้ไปวาดไปเล่นที่บ้านก็ได้ฮะจัดได้เลยครับมีเยอะมากฮะ ต้องบอกว่าเจ๋งมากแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าอยากจะมาดูแบบนี้รีบมานะครับเพราะว่าเขาจัดถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เท่านั้นครับวันนี้หมดเวลาแล้วกับ Z Travel ท่องเที่ยวและเรียนรู้เส้นทางอย่างประหยัดกับ isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ